สวัสดีครับพี่นาเดนะครับได้มาแล้วนะครับกับ realme C3 เย้ หรือว่าเขาเรียกว่า CT ป่ะ realme C3 <laughs> ตอนนี้ได้มา 2 สีเลยนะครับ สีที่วางจำหน่ายก็จะมีสี Fluorescent Blue นะครับ แล้วก็สี Blazing Red นะครับ ลูกค้าที่ซื้อเครื่องช่วงแรกนะครับ ทาง realme ก็จะมีเมมแถมมานะครับ แล้วก็จะติดมากับกล่องแบบนี้เลย สังเกตนะครับว่าถ้าเมมหายถามร้านได้ทันทีเลยครับ เมมฉันอยู่ไหน <laughs> โอเค มาดูที่ตัวกล่องกันก่อน ก็จะมีสกรีนนะครับ C3 หรือ C3 นะครับ มีโลโก้ realme นะครับ ด้านข้างของกล่องก็จะมีคำว่า realme C3 นะครับ ข้างบนมีโลโก้นะครับตัว R มาดูที่ด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะมีแจ้งว่ากล้อง 3 ตัว แบต 5,000 มิลลิแอมหน้าจอ 6.5 นิ้ว แล้วก็ CPU ตัวใหม่ Helio G70 มาดูที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแจ้งว่า realme C3 เป็นรุ่น RAM 3 GB ROM 32 GB นะครับ แล้วก็เครือข่ายสัญญาณที่รองรับนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ก็ลองมาเปิดดูเทียบเอานะครับ ว่ารองรับคลื่นสัญญาณไหนบ้างนะครับ โอ้ยลิ้นพันกัน แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตาครุฑของกสทช.นะครับ เพื่อยืนยันว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทย ด้านล่างนะครับก็จะมีเบอร์โทร call center นะครับ หรือเบอร์ฮอตไลน์นะครับ 02-123-3222 นะครับ ถ้ามีปัญหาหรือต้องการสอบถามอะไร สามารถกริ้งกลางมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย โอเคครับ พอแกะกล่องมาแล้วก็จะเจอแบบนี้นะครับ Hey welcome to Realme Family ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของ Realme นะครับ พลิกมาที่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ เข็มจิ้มซิมก็จะรูปทรงแบบนี้นะครับ เปิดมาต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีเคสซิลิโคนแถมมาให้นะครับ เรามาดูกันในนี้จะมีอะไรบ้าง นี่ก็คือ Information Guide นะครับ ในนี้ก็จะมีส่วนของใบรับประกันอยู่นะครับ แต่ถ้า แกะมาไม่เจอก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าทางร้านอาจจะแกะส่งใบประกันให้ลูกค้านะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น Quick Guide นะครับ ก็จะเป็น อะไรคร่าวๆนี้แหละ ลองไปหาอ่านกัน แน่นอนนะครับว่าไม่มีเคสซิลิโคนแถมมา คือชินแล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันอีกทีนะครับ กระดาษว่างๆเปล่าๆนะครับ สายชาร์จจะเป็นหัว Micro USB นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับก็จะมีสีเหลืองเป็นเอกลักษณ์ของทาง Realme นะครับความยาวของสายอยู่ที่1 เมตรนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ที่แถมมานะครับหัวอะแดปเตอร์จะเป็นแบบหัวแบนนะครับโอ้แบบนี้ดีเยี่ยมเลยนะครับเหมาะกับปลั๊กของบ้านเรามากนะครับแล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จ USB ข้างในจะเป็นแบบสีเหลืองนะครับก็ดูสวยงามดีนะครับตัวอะแดปเตอร์ที่ให้มานะครับจะจ่ายไฟ5โวลต์2แอมป์นะครับหรือ10วัตต์นั่นเองถือว่าโอเคยอดเยี่ยมคุ้มค่ากับราคานี้นะครับโอเคเรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี Fluorescent Blue นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสี Blazing Red นะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นออกสีน้ำเงินเลยนะครับแล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นสีแดงเลยนะครับสีสดกว่ารุ่นอื่นๆมากเลยนะครับถือว่าโอ้โหสวยงามพอสมควรเลยนะ โอเคนะครับเรามาดูที่ตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับหน้าจอจะขนาด 6.5 นิ้วนะครับกล้องหน้าจะเป็นแบบ Mini Dot Display นะครับความละเอียดของกล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านนะครับมีระบบ AI ด้วยแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นลำโพงสนทนานะครับด้านขวาของตัวเครื่องนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีถาดใส่ซิมนะครับ ช่องใส่ซิมจะเป็นแบบ3สล็อตนะครับก็คือสามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้2ซิมแล้วก็ memory ได้ 1 อันนะครับความจุสูงสุดของ memory ที่ใส่ได้ก็คือ256 กิกนะครับลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านบนของตัวเครื่องจะไม่มีไมค์ตัดเสียงนะครับ มาดูที่ด้านล่างนะครับก็จะมีช่องลำโพงช่องเสียบสายชาร์จช่องไมค์นะครับแล้วก็ช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 นะครับ มาดูที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับจะมีกล้องอยู่3ตัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟแฟลชนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่สแกนนิ้วนะครับเราสามารถตั้งเป็นปุ่มชัตเตอร์ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ ตัวขอบของเลนส์ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรนะครับเดี๋ยวลองขยับให้ดูนะครับ โอเคหลักๆของตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของ Memory ที่แถมมานะครับจะเป็นของยี่ห้อ HIK Vision นะครับความจุอยู่ที่32 กิกนะครับ V10 เนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ใหม่นะครับก็คือเป็นของเวอร์ชันใหม่ถ้าเรียกกันง่ายๆก็คือความเร็วในการเขียน 10 Megabit per sec นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเอามาใส่เครื่องแล้วก็ลองใช้งานดูเนาะเดี๋ยวเรามาทดสอบลองเปิดเครื่องดูความจุของเครื่องดูนะครับ รู้สึกว่าฟอนต์จะคมกว่าเดิมนะครับตัวหนังสือมันจะเล็กลงรุ่นนี้จะใช้เป็น Realme UI เวอร์ชัน 1.0 นะครับ มาดูที่สัญญาณ Wi-Fi นะครับ realme C3 จะรองรับสัญญาณ Wi-Fi เฉพาะคลื่น 2.4 GHz นะครับ คลื่น 5.0 GHz จะไม่สามารถรับได้นะครับ รูปแบบตอนเปิดเครื่องก็จะต่างกับของ Realme รุ่นปกตินะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น UI แบบใหม่แล้ว นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ Realme UI เริ่มต้นนะครับ ปรับแสงก่อน <laughs> เพิ่มความสว่างของแสง ต่อมานะครับ ขอเพิ่มฟอนต์ตัวหนังสือดูก่อน สามารถปรับได้ 5 ระดับเลยนะครับ ปกติละกันเนาะ เราจะได้มองเห็นกันชัดๆนะครับ เรามาดูพื้นที่เก็บข้อมูลกันก่อนเลยนะครับ ว่าหลังจากที่เราเปิดเครื่องแล้วนะครับ จะเหลือพื้นที่เท่าไหร่ เกี่ยวกับโทรศัพท์ตรงนี้จะเป็นรูปแบบใหม่เลยนะครับ ของ Realme UI มันก็ดูง่ายดีนะครับ ดูตรงนี้ได้หมดเลยนะเนี่ย พื้นที่เก็บข้อมูลจาก 32 กิกนะครับ จะสามารถใช้งานได้ 19.5 กิกนะครับ มาดูในส่วนของเมนูคำสั่งลัดนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เราสามารถใช้โหมดกลางคืนได้ เราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกอย่างก็จะกลายเป็นโหมดกลางคืนเลยครับ ก็ถือว่าหาง่ายนะ เราตั้งที่ด้านบนได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของการบันทึกหน้าจอนะครับ เข้ามาดูในส่วนของการตั้งค่าก่อนเลยนะครับ ก็จะมีอัดบันทึกเสียงระบบนะครับ โอ้ อันนี้ดีเลย ตัวนี้จะมีให้เราอัดบันทึกเสียงระบบนะครับ อัดบันทึกเสียงไมโครโฟน ความละเอียดของวิดีโอ โอ้ สามารถเลือกเป็นแบบ Full HD ได้ด้วย ถือว่าเยี่ยมเลย ทิศทางการเล่นวิดีโอที่สร้าง กล้องหน้ากดสลับได้ กดแตะหน้าจอในการบันทึกได้ โอเค ถือว่าในส่วนนี้เราจะมาเทสกันทีหลังนะครับ เรามาดูคร่าวๆกันก่อนเนาะ มาดูที่ปุ่มการนำทางนะครับ เราสามารถปิดปุ่มการนำทางได้นะครับ ก็จะใช้เป็นการเลื่อนนิ้วเอานะครับ เวลาเราใช้มือถือแนะนำให้ตั้งเป็นเลื่อนแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีปุ่มมาเกะกะด้านล่างนะครับ มีตัวคนแอปด้วย โอเค หลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอให้พี่ณเดทดสอบตัวเครื่องก่อน เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ณเดด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ เย้ แล้วเจอกันคลิปถัดไป วัยรุ่น